อ่าบอกเตอร์แมกนีซิน
ไม่กินชิงยา
อ่า เปิดดูซิมีหน้าอื่นดีไหมคะ เดี๋ยวค่ะลูกดูว่าอื่นก่อนนะคะนะคะคนเก่งอุ้ยเดี๋ยวคุณกุ้ยอุ้ยนี่อะไรเนี่ยนี่อะไรเนี่ยอุ้ยนี่อะไรเนี่ยนี่อะไรเนี่ย อ้าวนับสิคะนับให้แม่ดูหน่อยเร็ว
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
สิบไหนละไหนเลขสิบคะ
เจ็ด สิบ
ไหนคะไหนเลขสิบคะ
เจ็ดสิบ แล้วมาหาเลขสิบ
ค่ะอ่านับค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ไหนเลขเก้าคะ
เลขเก้า
อ่านับค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ ห้า แปด
หกก่อนเลย
หก
หก
แปด
เดี๋ยวแล้วเอาไปหกแล้วอะไร
หกเจ็ดแปด
อ่าไหนเลขแปดคะ
เจ็ด แปด
เก่งมาก
เหรอ อันนี้
ค่ะ ค่ะค่ะไปก่อนค่ะไปก่อนค่ะ
เดี๋ยว
อ่านี่
ฮะ
เปิดอันนี้ก่อนได้ก่อนอ่านับสินะนับสิคะ
เลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ ได้ยูเป็น
นับเลขสิบก่อนสิบในเลขสิบคะ
ยี่สิบ
ค่ะ นับค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เก้าเลยเก้าคะ
เก้า
อ้าวนับสิคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ eleven
eleven อยู่ไหนคะ
eleven
โอเค เก่งมากเอา
เนี่ ย
อะไรคะลูก
เนี่ยทำดี
สตรอเบอรี่ค่ะ
เนี่ย
แค่อะไรคะเทียน
เชียง
อ้าวนับสินี่สิน้องเป็นหรือเปล่าคะ นับค่ะอันนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบเอ็ดไหนสิบเอ็ดอยู่ไหนคะ
สิบเอ็ด
ไหนคะสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
ลากสิคะ เดี๋ยวก่อนค่อยเล่นอะลากไปหาสิบเอ็ดก่อนเร็ว
ไม่ให้
เร็วลากไปหาสิบเอ็ดก่อนเร็ว
ให้มา
น้องเอิญลากไปหาสิบเอ็ดก่อน
จะมาหาสิบ
ในสิบเอ็ดอยู่ไหน
สิบเอ็ด
มี